ท่านแม่เก่งมาก กำจัดพระสนมชิงไปได้ก็นับว่ารอดพ้นจากวิกฤตไปได้อีกหนึ่ง พระสนม องค์ชาย 10 กับองค์ชาย 11 มาแล้วเพคะ แต่ยืนอยู่หน้าประตูไม่กล้าเข้ามา ให้พวกเขาออกไปซะ ทำไมท่านแม่ถึงเย็นชากับพี่ 10 และพี่ 11 จัง พวกเขาทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่ชาย 13 ของข้าเป็นอย่างดีนี่ หลังจากพี่ 13 เกิดอุบัติเหตุ ทั้งสองคนก็ได้ช่วยเหลือพวกเรามาตลอด และเพราะพี่ 13 เขาจึงไม่ได้แต่งงานกับภรรยาหรือมีลูก และในที่สุดชีวิตของเขาก็ตกอยู่ในอันตรายด้วยซ้ำ ท่านแม่อาจจะไม่รู้ก็เลยไม่อยากเจอพวกเขาเลย และจะทำให้พวกเขารู้สึกผิดไปจนตาย ฮ่า ท่านแม่ให้พวกเขาเข้ามานะเพคะ พวกเขาดีกับพี่ 13 มากนะ ได้ แม่จะให้พวกเขาเข้ามา พระสนมหลี ข้าและน้องชายมาที่นี่เพื่อร่วมแสดงความยินดีที่พระสนมออกจากวังเย็นแล้ว เรื่องของน้อง 13 พวกข้าคิดจะหาทางช่วยอย่างแน่นอน องค์ชาย 10 และองค์ชาย 11 ในเมื่อมาแล้วก็เข้ามาดื่มชาสักแก้วเถอะนะ ข้าไม่ได้หูฝาดใช่ไหม เมื่อก่อนพระสนมหลีไม่เคยมีน้ำชา มีแต่คำด่าทอ 3 ปีในวังเย็นพบกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ขึ้นๆ ลงๆ นะ พวกเจ้าจริงใจข้าก็ควรให้อภัย ที่ผ่านมาข้าเองที่ไม่รู้จักใจคน พวกข้าเองที่ไม่เอาไหน ทำให้พระสนมโกรธ ต่อไปจะไม่ทำอีก จิวซิวมาพอดี มาพบพี่ชายทั้งสองของเจ้ากันสิ ว้าว พี่ชายทั้งสองรูปงามมาก จิวซิวชมข้า ไม่นี่ จิวซิวไม่ได้พูดอะไรเลย ข้าได้ยินเสียงในใจของจิวซิว แต่ข้าจะบอกออกไปไม่ได้เด็ดขาด พวกเราเป็นพี่ชายก็ต้องปกป้องซิวซิว เจ้ากอดนานแล้วขอข้ากอดบ้างสิ อะไรเล่า ข้าเพิ่งกอดได้ประเดี๋ยวเดียวเอง ยังไม่ทันอุ่นเลย คุยอะไรกันคึกคักจริงเชียว บอกข้าบ้างสิ ลูก 10 สูงขึ้นอีกแล้วนะ แต่ว่าสีหน้าไม่ค่อยดีนัก ใครทำให้เจ้าโกรธหรือเปล่า พ่อจะจัดการให้ ที่องค์ชาย 10 เป็นเช่นนี้ก็เพราะฝ่าบาทอุ้มจิวจิวไปจากเขา เขาก็เลยไม่พอใจ ฝ่าบาทยังจะทำอีกเหรอ ลูกรู้สึกไม่พอใจจริง แต่เพราะทานของโปรดเข้าไป และรู้สึกไม่ค่อยสบายท้องเล็กน้อย ถ้างั้นก็รีบไปหาหมอ ลูก 11 เจ้าก็ไปด้วย ถ้ารู้แต่แรก ข้าคงไม่ใช้ข้อแก้ตัวนี้ ข้ายังอยากใช้เวลากับน้องชายให้มากกว่านี้อีก เวลาอาหารกลางวันกำลังจะมาถึงแล้ว ในชีวิตข้า ข้ายังไม่เคยกินข้าวกับท่านพ่อเลย ท่านพ่อ จิวจิวชอบพี่ชายทั้งสอง พี่ชายปวดท้องก็เพราะหิวข้าว จิวจิวอยากให้พี่ๆ ทานอาหารด้วยกัน เช่นนั้นก็ต้องทำตามที่จิวจิวว่า ทานอาหารด้วยกันเถอะ พี่ชายทั้งสองไม่ค่อยขยับตะเกียบเลย พ่อราคาถูกกลับไม่เห็นพี่ชายต้องโกรธเขาแง่ๆ ข้าต้องหาวิธี น้อง 18 ดีจริงๆ เป็นห่วงพวกเราสองคนขนาดนี้ ทำไมท่านพ่อราคาถูกถึงได้จ้องท่านแม่เช่นนั้นล่ะ สายตานั้นดูเหมือนหมาป่าลามก ท่านพ่อทานเยอะๆ นะ ทานเยอะๆ จะได้ไม่ต้องมองท่านแม่ด้วยสายตาลามกให้มากนัก กราบทูลฝ่าบาท องค์หญิงอันหยางกำลังคุกเข่าอยู่ข้างนอก ขอร้องให้ฝ่าบาทให้อภัย ไม่ตั้งใจเรียนรู้กฎเกณฑ์ มาหาข้าที่นี่ทำไม นางอยากจะคุกเข่าก็คุกเข่าไป องค์หญิงคุกเข่าเช่นนี้ได้อย่างไรกันเพคะ เกรงว่าหัวเข่าจะเสียหมดแล้วนะเพคะ ฝ่าบาทไม่สงสารสักนิดเลยหรือไง เว่ยเว่ย ฝนตกหนักขนาดนี้ ร่างกายก็อ่อนแอ มาคุกเข่าตากฝนทำไมกัน ลูกสาวที่มีค่าของพ่อต้องทนทุกข์ทรมานกับความไม่ยุติธรรมเช่นนี้ได้อย่างไร พ่อแม่จะพาเจ้ากลับบ้าน เจ้าเป็นผู้หญิงคนเดียวในราชวงศ์ ดังนั้นข้าไม่เชื่อว่าฝ่าบาทจะยอมปล่อยเจ้าไป ไป งั้นพวกเราไปกันตอนนี้เลย ไม่ ท่านลุงจักรพรรดิไม่ให้อภัยข้า ข้าก็จะไม่ลุกขึ้นไปไหนทั้งสิ้น ข้าจะต้องได้รับการให้อภัยจากลุงจักรพรรดิให้ได้ ไม่เช่นนั้นความรักความโปรดปรานของข้าจะหายไป ฝ่าบาท ขุนนางตวนและภรรยาจะพาองค์หญิงกลับไปแล้วพะยะค่ะ ฝ่าบาท ขุนนางตวนและภรรยากำลังจะนำองค์หญิง ซึ่งฝ่าบาทได้ทุ่มเทเพื่อจะเก็บนางไว้ในพระราชวังกลับบ้านแล้วพะยะค่ะ ฝ่าบาท ขุนนางตวนจะพาบุตรสาวคนเดียวของราชวงศ์กลับไปแล้วนะพะยะค่ะ ยัยองค์หญิงนั่นหาเรื่องเอง ท่านพ่อราคาถูกก็บอกให้คนสั่งให้นางกลับไปแล้ว ขุนนางตวนและภรรยาของเขาก็ไม่รู้เรื่องเอาซะเลย ระดับจักรพรรดิผู้สง่างามจะถูกพวกเขาจับเป็นตัวประกันได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ เด็กโง่ สมกับเป็นลูกชายของข้า เจ้ารู้ใจข้าที่สุด พ่อราคาถูก มองข้าทำไมนักหนา สีหน้าดูหื่นชะมัด เข้ามา ในเมื่อพวกเขากล้าเอาการจากลามาข่มขู่ข้า ข้าก็จะทำให้สมปรารถนา ส่งขุนนางตวนและภรรยา รวมทั้งองค์หญิงอันเหยาออกจากวัง ต่อไปพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพระราชวังตามอำเภอใจอีก เว้นแต่จะถูกเรียกตัว ทำไมเป็นเช่นนี้ เหตุใดฝ่าบาทไม่ให้อยู่ต่อ ฝ่าบาทรักบุตรสาวของเราที่สุดไม่ใช่หรือไง ต้องการสิ่งใดก็ให้สิ่งนั้นไม่ใช่เหรอ หากไม่ใช่เพราะพวกท่านที่ทำให้ท่านลุงจักรพรรดิรำคาญ ที่พยายามรบเร้าจะพาข้าออกจากวังให้ได้ ข้าจะถูกส่งตัวออกจากวังเช่นนี้ไหม ตอนนี้ข้าต้องใช้วิธีรุนแรงเพื่ออยู่ในวังนี้ต่อให้ได้ แค่ข้าได้อยู่ต่อ ข้าก็จะยังมีโอกาส องค์หญิงชนกระแทกถังน้ำจนหมดสติไปแล้ว จำเป็นต้องพักฟื้นในวัง นี่คือองค์หญิงองค์เดียวของฝ่าบาทเชียวนะพะยะค่ะ ใครจะไปสนใจลูกสาวของคนอื่น ข้าก็มีองค์หญิงเหมือนกัน จิวจิว ท่านพ่อ ท่านพ่อจักรพรรดิ ท่านยิ้มได้น่ากลัวมาก จิวจิว มาใส่กระโปรงของเจ้าดีหรือไม่ จู่ๆ จะให้เปลี่ยนเพศได้ยังไงกัน กระโปรงสวยขนาดนี้เจ้าอยากใส่ไหม ไม่ ข้าไม่เอา ข้าไม่เอา หากเจ้าใส่มัน ข้าจะให้รางวัลเจ้า 500 ตำลึง ฝ่าบาทอยากได้บุตรสาวมากจนเสียสติไปแล้ว ถึงขั้นให้องค์ชาย 18 แต่งกายเป็นเด็กผู้หญิง ความคิดพิกลเกินไปนะ องค์ชาย 18 เป็นแค่เด็กผู้ชาย ต้องไม่ยอมแน่ และอาจจะร้องไห้โวยวายด้วยซ้ำ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมและพร้อมปลอบใจองค์ชาย 18 จิวจิวตกลง จิวจิวจะใส่ 500 ตำลึง 500 ตำลึง จิวจิว ต่อไปแต่งกายเช่นนี้นะ พ่อได้เตรียมชุดเด็กผู้หญิงไว้เยอะแยะมากมายเลยละ ไม่ว่าจิวจิวมีข้อเสนอใด พ่อก็จะตอบสนองทุกประการ จิวจิวไม่มีข้อเสนออะไร จิวจิวชอบใส่แบบนี้มาก ถ้าหากข้าสามารถใส่ชุดเด็กผู้หญิงได้ตลอดไปก็คงจะดี ข้ามีจิวจิว ก็เท่ากับว่าข้ามีบุตรสาว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ สนมหลี่สองแม่ลูกทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับความโปรดปราน บ้าไปแล้วจริงๆ เป็นองค์ชายแต่แต่งกายเป็นหญิงเนี่ยนะ หากในอนาคตมีการถกเถียงเรื่องการปกครอง องค์ชาย 18 ก็คงยากหน่อยแล้วล่ะ ที่จะต้องถูกเรื่องนี้แปดเปื้อน ทัศนคติของฝ่าบาทวิปริตจริงๆ ซิวซิว ลำบากแล้ว รสนิยมของท่านพ่อนั้นแข็งแกร่งเกินไป พี่ 10 จะหาทางให้เจ้ากลับมาใส่เสื้อผ้าผู้ชายให้ได้ พี่ 11 ก็จะไม่ยอมให้คนข้างนอกนินทาน้องได้ ใครกล้านินทาพี่ 11 จะต่อยปากมันให้ยับเลย พี่ชายสุดหล่อ ไม่ต้องกังวลหรอก ซิวซิวชอบที่ได้ใส่ชุดผู้หญิงมากๆ เลยล่ะ เกือบลืมไปเลย พรุ่งนี้จะเกิดเรื่องใหญ่นี่นา พี่ชายทั้งสองจะได้รับความโปรดปราน จะเป็นเพื่อนที่ดีกับพี่ชายรัชทายาทได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพรุ่งนี้แล้ว พี่ 10 พี่ 11 พรุ่งนี้พี่ๆ มาหาซิวซิวได้ไหม แม้แต่พบหน้าองค์รัชทายาทสักวินาทีเดียวก็ยังยากลำบากสำหรับพวกเราเลย ยิ่งเรื่องที่ออกไปทำภารกิจกับองค์ชายรัชทายาทยิ่งไม่ต้องพูดถึง ซิวซิวยังเด็กมากขนาดนี้จะช่วยพวกเราได้จริงๆ เหรอ วันต่อมา โรงช้าง ซิวซิว เรามาที่โรงช้างทำไมเหรอ ก็เพราะว่าวันนี้ท่านพี่องค์รัชทายาทจะมาดูช้างในโรงช้างนี้ไงล่ะ แต่ว่าตรงเขาไม่ดี ดันเจอช้างที่ดุเข้ามาทำร้ายจนบาดเจ็บเกือบเสียชีวิต เฟิ่งไฉเวยช่วยชีวิตเขาด้วยกลอุบายอันชาญฉลาด และพี่ชายองค์รัชทายาทก็ตกหลุมรักนางตั้งแต่แรกพบ แต่แคว้นฉู่ตะวันตกตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย พี่ชายรัชทายาทเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเฟิงไฉเวย แต่ที่จริงนางไม่ได้รักพี่ชายรัชทายาทเลยสักนิด พี่ 10 พี่ 11 ว่ากันว่าช้างที่นี่ดุมาก ถ้ามีคนถูกช้างทำร้าย พวกพี่จะช่วยชีวิตเขาไหม ช่วยแน่นอนอยู่แล้ว เด็กสกปรกสองคนนี้ที่เกิดโดยสาวใช้ในวังที่ไม่มีใครโปรดปราน และไม่มีประโยชน์อะไร อยู่เรือนดีๆ ไม่ชอบ วิ่งแส้นมาที่นี่ทำไม อีกเดี๋ยวองค์รัชทายาทก็จะเสด็จมาแล้ว อย่าทำให้องค์ชายรัชทายาทต้องตกใจ ยินดีต้อนรับองค์ชายรัชทายาท วันนี้ข้ามาตรวจดูช้างเพื่อรับประกันความพร้อมจนถึงไว้ใช้งาน ช้างทุกตัวต้องไม่มีปัญหา แสดงบารมีให้แคว้นฉู่ตะวันตก ทำไมช้างตัวนี้ถึงดูกระสับกระส่ายล่ะ องค์รัชทายาท พระองค์ทรงอยู่ห่างๆ มันหน่อยเถอะเพคะ ช้างตัวนี้ดุมาก มันสามารถทำร้ายคนได้ องค์รัชทายาทโปรดอย่าบาดเจ็บใดๆ อ๋อ เฮ้ย ทางนี้ ผลไม้ที่เจ้าชอบกิน รีบมากินสิ พี่ 10 พี่ 11 สู้ๆ นะ อะ น้อง 11 เฮ้ย ดูนี่สิ ซุปเปอร์ตะกร้าผลไม้ที่เจ้าชอบกิน เอาไป เฮ้อ ในที่สุดก็จบสักที ว่าแต่ช้างตัวนี้ดุร้ายมาก แล้วผู้ชายเวยช่วยองค์รัชทายาทได้ยังไง นางแค่แอบมองดูงั้นเหรอ คนที่เห็นคนอื่นเดือดร้อนแต่ไม่ยอมช่วยแบบนี้ เห็นแก่ตัว ไม่คู่ควรได้รับความชอบจากพี่ชายรัชทายาทเลย ทำเพื่อองค์รัชทายาทโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน เป็นผู้หญิงที่แต่งกายเป็นชายเพื่อปกป้องประเทศจากศัตรู อยู่วันยิง หญิงสาวแห่งตระกูลยูที่ถูกศัตรูจับตัวไปและต้องอับอาย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ทรยศต่อประเทศ นางต่างหากที่เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับพี่ชายองค์รัชทายาทที่สุด ข้าจะช่วยให้พี่ชายรัชทายาทได้พบรักแท้เอง พี่ 11 พี่เป็นอะไรมากไหม อะ เลือด ทูลฝ่าบาท องค์ชายรัชทายาทไม่เป็นอะไรสาหัส เพียงแต่ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนเล็กน้อย จำเป็นต้องได้รับการพักฟื้น เฉียงอิง เจ้าฟื้นแล้ว หากเจ้าเป็นอะไรไป ข้าจะอธิบายต่อแม่ผู้ล่วงลับของเจ้าได้อย่างไร ลูกไม่ดีเองที่ทำให้ท่านพ่อต้องเป็นห่วง ท่านพ่อ ที่ลูกมีชีวิตรอดมาได้ก็เพราะน้อง 11 ช่วยไว้ น้อง 11 วิ่งเข้ามาเอาตัวบังไม่ให้ข้าได้รับบาดเจ็บ น้อง 11 เหรอ ไหนบอกว่าองค์หญิงอันยางช่วยเจ้าไม่ใช่เหรอ คนในโรงช้างต่างก็เห็น องค์ชายรัชทายาทต้องตาฝาดไปแน่ๆ เลยพะยะค่ะ บ่าวไพร่ทุกคนเห็นว่าองค์หญิงอันยางช่วยชีวิตท่านไว้นะพะยะค่ะ ท่านพ่อ ลูกจำได้แม่นเลย ฝ่าบาท ไม่มีข้อสงสัยใด องค์หญิงอันยางคือคนที่ช่วยชีวิตองค์รัชทายาทอย่างแน่นอนพะยะค่ะ ฝ่าบาท องค์หญิงอันยางช่วยชีวิตขององค์รัชทายาท นับว่าเป็นคุณงามความดีอันใหญ่หลวง ขอฝ่าบาททรงโปรดประทานรางวัลแด่องค์หญิงอันยางด้วยเถิดพะยะค่ะ บ่าวไพร่ช่างบังอาจ พวกเจ้ากำลังหมายความว่าองค์รัชทายาทโกหกข้างั้นเหรอ วิพากษ์วิจารณ์องค์รัชทายาทมีความผิด ทหารเข้ามาลากตัวออกไปและตัดหัวซะ ความจริงเรื่องการช่วยชีวิตยังไม่ทันกระจ่าง ก็คิดเรื่องรางวัลซะแล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะมีเงื่อนงำ ฝ่าบาท แย่แล้วพะยะค่ะ เกิดเรื่องขึ้นที่เรือนชิวซุยพะยะค่ะ องค์ชาย 18 องค์ชาย 18 เป็นลมพะยะค่ะ บาดแผลขององค์ชาย 11 ห้ามโดนน้ำ ต้องเปลี่ยนยาทุกๆ 2 ชั่วโมง หมอหลง ช่วยพูดช้าๆ หน่อย ข้าฟังไม่ทัน ใครบาดเจ็บ ซิวซิวอยู่ไหน ซิวซิวของข้าอยู่ไหน ท่านพ่อ ข้าอยู่นี้ พ่อราคาถูกมาได้สักที พี่ 10 ใช้อาหารล่อช้างไป และพี่ 11 ก็ให้ความร่วมมือช่วยเหลือพี่ชายองค์รัชทายาท จนทั้งสองได้รับบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ ข้าเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว ที่เจ้า 11 บาดเจ็บก็เพราะช่วยชีวิตขององค์รัชทายาท องค์ชาย 11 เจ้าเป็นเด็กดี ต่อไปให้ไปมาหาสู่กับองค์รัชทายาทบ่อยๆ ช่วยแบ่งปันความกังวลขององค์รัชทายาท นี่หมายความว่ามอบงานให้พี่ 11 งั้นเหรอ เยี่ยมไปเลย เสด็จพ่อ พี่ 10 กับลูกร่วมมือกันช่วยองค์รัชทายาท ฝ่าบาท หากไม่ใช่เพราะพี่ 10 ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจและล่อช้างไป ลูกกับองค์รัชทายาทคงตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่ง ลูกศิษย์ไม่กลัวอันตรายและกล้าหาญ อีกทั้งยังมีไหวพริบไม่เลวเลย จากนี้ไปเจ้าก็ต้องใช้เวลากับองค์รัชทายาทให้มากขึ้น และแบ่งปันความกังวลของเขาด้วย พะยะค่ะ ขอบพระทัยเสด็จพ่อ ลูกจะไม่ทำให้เสด็จพ่อต้องผิดหวัง เอ๊ะ ดูเหมือนว่าพ่อราคาถูกจะลืมคนโกหกไปแล้ว ในหัวของซิวซิว ข้าเป็นฝ่าบาทที่โง่เขลามากเลยเหรอ พ่อราคาถูกนี่มันสายตาอะไรกัน ราชวังตะวันออก ละครเรื่องนี้ ข้ายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยองค์รัชทายาท ข้าจะต้องได้รับความโปรดปรานกลับคืนมาอย่างรวดเร็วแน่นอน ในที่สุดข้าก็ใกล้จะชนะแล้ว องค์รัชทายาทกับข้ามีสัญญามั่นหมายกัน และครั้งนี้ข้าก็ช่วยชีวิตเขาไว้ ท่านพี่องค์รัชทายาทจะต้องรักข้าและทะนุถนอมข้าแน่ๆ เลย ราชโองการมาแล้ว องค์หญิงอันหยาง ซึ่งทำเป็นคนช่วยชีวิตองค์รัชทายาท อาชญากรรมหลอกลวงจักรพรรดิ ควรถูกประหารชีวิต แต่เห็นแก่ที่นางอยู่กับข้ามาหลายปี ข้าสั่งละเว้นโทษประหารชีวิต แต่ไม่สามารถหนีพ้นจากโทษได้ ให้ถอนยศองค์หญิงอันหยาง และเพิกถอนพระราชฎีกาสมรส และไล่ออกจากวัง ฮะ ว่าไงนะ เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ งั้นเราไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย